มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 1 ครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรัก ที่เราได้เรียนรู้ว่าจะรักซึ่งกันและกัน และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้อย่างไร ครอบครัวยังเป็นศูนย์ฝึก อบรมที่เราฝึกฝน เพื่อจะสร้างพระราชวัง แห่งสันติสุขขึ้นบนโลก มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 2 ครอบครัวคือศูนย์ฝึกอบรมแห่งหัวใจ ครอบครัวเป็นฐานที่มั่นเพื่อสันติภาพของโลกและ ครอบครัว จะต้องเป็น สถานที่ที่โลกพูดได้ว่าเราไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ ทะเลาะกันเลย มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 3 ความรักของพ่อแม่ที่คอยอุทิศตนเลี้ยงดูครอบครัวจะเป็นเหมือนผึ้งที่เกาะติดดอกไม้ แม้พ่อแม่จะต้องสูญเสียชีวิตของตน พ่อแม่จะไม่ยอมปล่อยให้ความรักความผูกพันที่เขามีต่อลูกๆต้องหลุดลอยไป พ่อแม่ยอม สละชีวิตของตนเพื่อลูกๆได้ จากนั้นก็ลืมสิ่งที่ตนทำ นี่คือความรักที่แท้จริงของพ่อแม่ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 4 พ่อแม่ยอมสละชีวิตของตนเพื่อลูกๆได้ จากนั้น ก็ลืมสิ่งที่ตนทำ นี่คือความรักที่แท้จริงของพ่อแม่ ไม่ว่าหนทางจะยาวไกล และมีอันตราย สักเพียงใด พ่อแม่ก็ยินดี จะก้าวเดินไปบนหนทางนั้น ความรักของพ่อแม่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 5 ครอบครัวคือโรงเรียนที่สอนเราและ ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ เมื่อเด็กๆซึ่งได้รับการเลี้ยงดูด้วยความ รักอันอบอุ่นของพ่อแม่ออกไปเผชิญโลกกว้าง พวกเขาจะ ใส่ใจต่อผู้คน ที่ตกทุกข์ได้ยากในแบบเดียวกับที่เขา ได้เรียนรู้ในบ้าน มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 6 คนที่เติบโตมาโดยมีความสัมพันธ์ที่รักใคร่กันดีกับพี่น้องจะออกไปสู่สังคมและแบ่งปันหัวใจที่เอื้ออาทรกับผู้คนรอบข้าง คนที่เติบโตท่ามกลางความรักจะมองดูผู้คนที่เขาพบในโลกประหนึ่งสมาชิกในครอบครัวของตน มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 7 อีกเหตุผลหนึ่งที่ครอบครัวมีความสำคัญคือ ครอบครัวขยายออกไปเป็นโลก ครอบครัวที่แท้จริงเป็นรากฐานของการสร้างสังคมที่แท้จริง ชาติที่แท้จริง และโลกที่แท้จริง ครอบครัวที่แท้จริงเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่โลกแห่งสันติภาพ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 9 พ่อแม่ที่รักลูก ไม่เคยจดจำด้วยซ้ำไปว่าเคยให้อะไรกับลูกไปแล้วบ้าง ไม่มีพ่อแม่คนใดที่คอยจำทั้งรองเท้าและเสื้อผ้าที่ซื้อให้ลูกแล้วบอกลูกว่า ดูสิว่าพ่อแม่ให้ลูกมากแค่ไหน แต่พ่อแม่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแก่ลูก แล้วพูดว่าพ่อกับแม่อยากให้ลูกมากกว่าที่พ่อแม่มีแต่ต้องขอโทษด้วยที่ให้ลูกไม่ได้ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 10 เวลาที่ผึ้งบินไปตามสวนดอกไม้ได้กลิ่นหอมของดอกไม้มันจะใช้ขาเกาะดอกไม้ไว้แน่น จากนั้นมันจะฝังหน้าลงไปในดอกไม้จนก้นของมันชี้ขึ้น ขณะที่กำลังดูดกินน้ำหวาน ถ้าเราเข้าไปจับส่วนก้นของมัน มันจะไม่ยอมละจากดอกไม้ ผึ้งจะยอมเสี่ยงชีวิตของมันเพื่อดอกไม้ เอาไว้ให้เพื่อยึดดอกไม้เอาไว้ให้แน่น ความรักของพ่อแม่ที่คอยเลี้ยงดูครอบครัวจะเป็นเหมือนผึ้งที่เกาะติดดอกไม้ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกัน วันที่ 11 การศึกษาที่มีค่ามากที่สุดเกิดขึ้นในครอบครัว คุณจะไม่สามารถค้นพบความสุขและสันติภาพได้ในที่อื่นใด ครอบครัวมีจุดมุ่งหมายที่เป็นอาณาจักรสวรรค์ ไม่สำคัญว่าคนเราจะครอบครองทรัพย์สิน และมีชื่อเสียงเกียรติยศมากเพียงใดหรือแม้แต่ครอบครองโลกทั้งโลกก็ตาม เพราะถ้าครอบครัวของเขาประสบปัญหาเขาก็ไม่อาจมีความสุขได้ อาณาจักรสวรรค์นั้นเริ่มต้นที่ครอบครัว มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 12 แม่นกจะนั่งกกไข่ที่ดูคล้ายกับก้อนกรวดสีดำ พอลูกนกฟักออกมาเป็นตัวแม่นกจะออกไปหาอาหารแล้วนำอาหารกลับมาที่รัง จากนั้นก็ป้อนอาหารใส่ปากลูกนก แต่กระนั้นเวลาที่แม่นกกลับมาถึงรังพร้อมกับอาหารมันจะไม่บินตรงไปยังรังทันที แม่นกจะบินลงห่างจากรังเล็กน้อย และเดินต่อไปถึงรัง แต่ละครั้งแม่นกจะเข้าไปที่รังด้วยทิศทางที่แตกต่างกัน นี่คือความฉลาดของแม่นก ที่ทำให้สัตว์อื่นไม่สามารถค้นพบที่ตั้งรังที่ลูกนกอาศัยอยู่ได้โดยง่าย ลูกนกกินอาหารที่แม่นกนำมาป้อนและเติบโตขึ้น มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 13 น้องน้ำเข้าใจรักแท้ของพ่อแม่รักแท้คือการเต็มใจ สละชีวิต ของ ชีวิตตนเองโดยไม่เคย มีการคิดคำนวณหัวใจของ นก ที่เต็มใจยอมสละชีวิตของมันถ้า จำเป็นต้องปกป้องลูกของมัน นั่นคือรักแท้ พ่อแม่อยู่บนหนทางแห่งความรัก แม้ว่าจะมีความ ยากลำบาก สักแค่ไหน ถ้าจำเป็นพ่อแม่ก็พร้อมที่จะ ฝังร่างของตนได้เพื่อความรักและนี่เองคือรักแท้ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 14 แก่นแท้ของความรักคือการขจัดความคิดที่จะให้ ผู้อื่นมีชีวิตเพื่อตนเอง ความรัก คือการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น และให้แก่ส่วนรวม ความรักคือการให้จากนั้นให้ลืม ความจริงที่ว่าได้ให้ไปแล้ว และยังคงให้เรื่อยไป ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือความรักที่ให้ด้วยความสุขคือความรู้สึกใน หัวใจแม่เวลาอุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขน และป้อน นมจากอก มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 15 ครอบครัวที่รักใคร่กันสามารถเปลี่ยนโลกได้ พ่อแม่จะยอมเหนื่อยยากเพื่อลูกแม้สายตัวแทบขาด กระนั้นพ่อแม่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าภาระนี้ยากเย็น นี่คือความรักมากล้นที่พ่อแม่มีต่อลูก ความรักที่แท้จริงเริ่มมาจากพ่อแม่แห่งสวรรค์และ จากพ่อแม่แห่งสวรรค์มาสู่เรา มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกัน วันที่ 16 แค่ได้ยินคำว่าครอบครัวก็ยิ้มออก ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าครอบครัวนั้นเอ่อล้นไปด้วยรักแท้ที่มีอยู่เพื่อสมาชิกในครอบครัวโดยแท้ ความรักที่แท้จริงคือความรัก ความรักที่แท้จริงคือการให้ความรักจากนั้นก็ลืมแม้แต่ความจริงที่ว่าได้ให้ไปแล้วและยังคงให้อีก ความรักที่ทำให้พ่อแม่มีชีวิตเพื่อลูก และทำให้ปู่ย่ามีชีวิตเพื่อหลานนั้นคือรักแท้ ความรักที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมสละชีวิตเพื่อเขาหรือเธอ เพื่อชาติ นี่คือรักแท้ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 17 ในครอบครัวเดียวควรมีคนอยู่สามชั่วอายุไม่ใช่เป็นเพราะเพื่อรักษาประเพณีของประเทศเราเอาไว้เท่านั้น เมื่อสามีและภรรยามีลูกพวกเขาถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ไปสู่ลูก แต่มันมีข้อจำกัดอยู่พ่อแม่เป็นตัวแทนปัจจุบันลูกและลูกเป็นตัวแทนอนาคตปู่ย่าตายายเป็นตัวแทนอดีต ฉะนั้นมีแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่และลูกได้อาศัยอยู่ด้วยกันเท่านั้นลูกจึงจะสามารถสืบทอดโชคชะตาอดีตและปัจจุบันได้ มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 18 การรักและให้ความเคารพต่อปู่ย่าและตายายนั้น เป็นการสืบทอดประวัติศาสตร์ในอดีตและเรียนรู้จากโลกอดีต ลูกเรียนรู้สติปัญญาอันล้ำค่ามาจากพ่อแม่ถึงวิธีการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ขณะที่พ่อแม่ที่เตรียมอนาคตตัวตนเองด้วยการรักลูก มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 19 ปู่ย่าตายายอยู่ในตำแหน่งที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่แห่งสวรรค์ ไม่ว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งจะฉลาดปราดเปรื่องแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถรู้ความลับทั้งมวลของโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ได้ เพราะเหตุนี้ปู่ย่าและตายายจึงเป็นตัวแทนประวัติศาสตร์ของครอบครัว เป็นอาจารย์ที่ล้ำค่าที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาทุกอย่างที่พวกเขาได้รับโดยผ่านประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตไปสู่หลานของพวกเขา มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 20 แม่คือป้อมปราการที่คอยปกป้องครอบครัวเอาไว้ ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด แต่ครอบครัวจะสามารถยืนหยัดในฐานะครอบครัวเข้มแข็งและเป็นครอบครัวที่ส่ง สงบสุขได้ ต่อเมื่อแม่มีหัวใจแห่งการเสียสละ รับใช้ในครอบครัวเช่นนั้นลูกจึงจะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างงดงาม มหัศจรรย์แห่งการอ่านร่วมกันวันที่ 21 ในการให้การศึกษาแก่ลูกนั้น สิ่งที่ลูกเห็นและเรียนรู้ในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ปูที่เดินเฉไปเฉมา ไม่สามารถบอกลูกให้เดินตรงได้ พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ลูกที่แท้จริงมาจากครอบครัวที่แท้จริง ความจริงแท้มักจะเรียบง่ายเสมอ